เอา เก็บ
มาจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อมื้อนี้เด้อ มากับกระเทยน้อยคือเก่าจ้ะ นี่ลูกชายข้อยเองนะจ้ะเพื่อนๆ ตีกันแน่ ยิกหีกันลิ้นแน่ ตีกันแน่ ยิกหีกันแน่ติ โอ้ย อยู่กับลูกสองคนนะแม่ศาสตร์ นี่แหละผู้ใดอยากมีลูกกระเทยนะ มาเป็นคือข่อยนี่พี่น้อง หัวได้เบิดมื้อ มันพาข่อยหัวจะแข้วแห้ง ตั้งโพดตั้งโพยังวะ เช็คของก่อน มาในเช็คของ มีของขายก็เลยมาคิดเงิน ติดราคา
เอาอันนี้เขาไม่ได้ขายเป็นแพ็คหรอ
ขายเป็นแพ็คอยู่แต่ไม่เอามาเยอะไง งบมีแค่ไหนเอาแค่นั้น ขายแบบตูดๆ ค่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ชีวิตประจำวันจะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง มันหลุดออก อ้าว หัวกำหาง หัวกำหัว แม่ค้ากัน
เอาปีด
เขาเลยสิว่าแม่น 12 บาท ไปเรื่อยอะไร มันคือหัวขวำลง
12 บาท
เออ
เอาปีด
นี่ล่ะจ้า เฮ็ดคลิปแต่ละมื้อก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่นำกันแน่ ตีกันแน่พี่น้องเอ้ย อันคันส่งเครียดกันนี่เว้ย โทรหาก็บ่ฮับเด้เพิ่นน่ะ ถ้าใหญ่เลยเด้ลูกข่อย หา 25 ก่อน โอ้ย เครื่องเสียงก็บ่มา พอได้ร้องเพลงอีกเนาะ เอา เฮาปิดแล้วใส่กล่องคืน เฮ็ดนี่แล้วเฮาก็ไปส้นไม้กวาดเฮา ไม้กวาดเฮายังนอนเอเลดอยู่ เอาขึ้นมาเลย สบู่กับนกแก้ว ราคาเยอะ เออ อันนี้น้ำมันพืชเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักทอดมักจืนมักหยังก็มาเลยพี่น้อง ร้านข่อยเองจ้ะพี่น้อง มีหมดซุแนวจ้ะ จืนไข่เป็ดไข่ไก่ จืนมักไข่หอกไข่หำก็จืนได้ เอาหัวอีหยังเดี๋ยวนี้ จืนพระเจ้าจืนมักไข่หำสิกับหัวเว้ย นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าชีวิตมีความสุขมันจะประมาณนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ งานเฮามันหลาย ตื่นมากับเวียกหลายแล้วพี่น้อง เอาเขาขายขวด นี่จ้ะ มันจะเป็นลังเป็นลังอยู่เนาะ ก็จะมาแพ็คแพ็คกับพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวนี้เอาลูกลงกองน้ำจ้ะ ลูกชายเขามาถาม ผู้บ่มื้อนี้ลูกเขามาถามว่าจั่งใด แม่ แม่ เงินยูทูบจะออกไป เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้บาดนี้ โย มันออกแม่ก็เอิ้นไปเลี้ยงเนื้อย่างเลยแหละเนาะ พันละออกพี่น้องเอ้ย ลูกข่อยย้านแม่บ่เอิ้นไปกินพี่น้อง อันนี้น้ำมันพืชเนาะ ย้านแม่บ่เอิ้นไปกิน ติดแล้ว
ไม่หยัง
ย้านแม่บ่เอิ้นไปกินกัน
ไม่หยัง
เออ เรียบร้อย บ่ได้ติดแล้ว เบิดแล้ว ถุงยางเนี่ยมาติดด้วยนะ เออ มาม่ามื้อนี้เด้ มาม่าคับมื้อนี้ติดแล้วเนาะ เออ นั่นแหละลูก ติดราคาใส่แก้วแต่น้อยเดียว ค่าได้แปะแปะแปะ ตอนถามว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังประมาณนี้แหละจ้ะ
สบู่แจกบ่
สบู่ก็ติดก้อนละ10 บาท ติดทุกอย่างครับ ของขายร้านขายของซ้ำเขาก็ต้องติดมาซุแนวล่ะพี่น้องเอ้ยจ้ะเฮ็ดไป เธอถามว่าได้รับเงินเดือน YouTube ไปมีแต่จะได้รับเงินเดือนพ่อเธอแหละมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่วันจันทร์เงินเดือนพ่อเธอก็ออก แต่เงินตายเบื่อกินบ่ได้ใช้บ่ได้พี่น้อง เข้าคลังเงินตัวนั้น ใช้บ่ได้
เข้าคลัง
เก็บเข้าคลังสมบัติไว้พี่น้องใช้บ่ได้ถ้าตั้งใจเก็บเดือนละหมื่นนะพี่น้องปีหนึ่งก็โอ้ล้านบาทพอดีกันเก็บได้ว่าสิเก็บจัก10 เดือนนี่แหล้วพี่น้องได้แสนหนึ่งก็เซาแล้ว
ปิดบ่นี่
ปิดถุงก็15 บาท
ต้องแกะออกจากยังไง
แม่นค่อยๆแกะเออบ่ต้องแกะออกจากห่อเอาส่ำนั้นแหละเดี๋ยวแม่ติดให้แม่นำ
เอาฟังอยู่
คันเราบ่ยิงไว้แล้วบางเทื่อเราบ่อยู่ผู้เฒ่าขายอะนะเราต้องติดเช็กของ ใส่ลังไว้จั่งนั้นเราไปเรียง นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยสีสันนำกะเทยแม่ยายมอมว่าดวงมึงกับดวงกูสงสัยเข้านำกะเทย <laughs> แม่ยายมอมว่าเด้แพทมีแต่กะเทยมาติดเฮาอ้อยต้อยอ้อยต้อยพันว่าลูกเป็นกะเทยเนาะสิไปติดผู้ใดซั้นคันบ่ติดกะเทยอันนี้ก็ติดมันมีราคาอยู่ไม่ได้ติดเราดูแบรนด์มันมีราคาอยู่เดี๋ยวเราใส่ลังคืนแล้วเราก็ไปเรียงของเราตัวนี้
ไม่นี่ล่ะ ไปแล้วจุง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำงานหาเงิน หาเงินไว้ซื้อเบียร์กินอยากหัวเนาะเดี๋ยวบ่อยู่อั่นเดี๋ยวบ่อยู่ทัวร์ลงหัวไผดอกฉันก็ได้ปานว่าไปยิงกันรบกับเขมรกัมพูชาเนาะ
อือ
ตายละโคตรขำว่ะแล้วมันก็ตลกมากเลยอะฉันไม่เคยเจออะไรตลกแบบนี้มาก่อนเลยโอ๊ยแต่มันร้อนเนาะพี่น้องร้อนรับโตก็รับไปโลดเด้อพี่น้องเอ้ยข้อยก็ลงไปตามกระเดิ้งกระเดิ้งตึงตาข้อยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามันเป็นสีสันของการเฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ยป๊าเงินเดือน YouTube ออกซะสิเลี้ยงโตตายเลยแพทว่าอีหลีเด้อเงินเดือนได้เดือนแรกปึ๊บกินเลยเรา
อือฮึ กินเลยอะ
แม่นไปร้านอาหารเลยเรากินหรูจักหน่อย <laughs> คุมื้อกินแต่ป่นกับแจ่วแหมพี่น้องกับตำบักหุ่งหน้าจนเหลืองก็เลยว่าเปลี่ยนเมนูด่วนเลย
อืม กินรู้รู้ตนเจ้าของ
แม่นกินหรูอยู่แพงจักมื้อหนึ่ง
บ่กินรู้รู้ตนเจ้าของ
เออกินหรูตนเจ้าของไปนั่งกินอยู่ทุ่งนาคือเก่าหั้นนะนั่นแหละอาหารหรูหมู่ข้อยปลานิลตัวหนึ่งอะหรูแล้วเนาะแพท
อืม อืม ลืมตนเจ้าของ
ชีวิตนี่ สบู่เม็ดๆ ทั้งเทิงนำเด้อ หามาแม่ติดให้ โอ้ เบิดสบู่เม็ดๆ ทั้ง
ฝนตกแฮง แพ็คของ
ติดหูติดหำไป
เออ หำบ่มีราคาบ่ติดดอก
เนาะ โอ้ย หมากไข่หำหน่วยหนึ่ง 6 ล้านพุ้น แม่นบ่พี่น้อง เขากำลังขายกัน หมากไข่หำหน่วยหนึ่ง 6 ล้าน อันนี้ 50,000 เนาะ
50,000 นี่หยัง
โอ้ บ่แม่น 50,000 พี่น้อง โอ้ย เว้าไป เว้าผิดละ 50 บาท เว้าผิด
ผู้ใดสิมาซื้อ 50,000
โอ้ เป็นเงินลาวแล้ว หลงแล้วพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านหลาย หลงแล้ว หลงแล้ว
ข้อยบ่ซื้อติ 50,000
เออ คิดฮอดบ้านหลายว่าสิเมือ นี่เอามาใส่ที่นี่ก็ได้ ใส่นำกัน เจ้าหน่อยก็ไปยกเรียงขึ้นชั้นนั่นแหละอะ ออกเอา
อันนี้ก็แพงขึ้นบักหลายบาทเนาะ
โอ้ ตะกี้ก้อนหนึ่ง 25 ตะกี้เด้อ สบู่เบนเน็ตนี่ แม่มาอยู่ใหม่ๆ นี่ สมัยตะกี้ 25 บาท ขึ้นมา 30 บาท ขึ้นมา 35 ขึ้นมา 40 ตอนนี้ 50 บาท แม่ค้าจิสิได้กำไร บางร้านขาย 55 เด้ แต่ว่าร้านเนี่ยเอาหน่อยเดี๋ยวนี้ ขาย 50 บางร้าน 55 อยู่ดี คือว่าเฮาเอาน้อยๆ เฮาบ่ได้กำไรมากมายน่ะนะ ว่าเฮาหันกล้องไปทางฝุ่น เฮาไปทางเรียงของ มาม่าไปก่อนนะ โซนมาม่า นั่นละ ส่ำนี้ก็เอาละ